สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้เป็นคลิป3ตัวบนฮะ3ตัวบน วันนี้ก็ ย่างเข้าวันที่12แล้ว ก็6 โมงเช้าจะต้องเดินทางไปทอดกฐินที่วัดป่าแดนนาบุญนะฮะ ตอนนี้ก็ นะ ตี 1:50 ทุกท่านนอนหมดแล้วแต่ผมยังนะ ผมยังไม่นอน ผมเป็นคนนอนดึก คือ นอนยากนอนวันคืนหนึ่งไม่เกินสัก4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง ถ้าเพลียมากๆก็นอนกลางวันหน่อย นั่นก็คือ เลขล่างนะ มีเด่นอยู่ 4-5 ชุดนั่นแหละ แต่ว่าที่ชอบ นะฮะ ที่ชอบ มีอยู่2ชุดนะ ที่ชอบมีอยู่2ชุด แต่มันก็ออกได้ทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าที่ชอบมีอยู่2ชุดเท่านั้น ก็ซื้อไปแล้วชุดหนึ่งฮะเหลืออีก เอาไว้ซื้อ ต่างหากฮะเอาไว้ซื้อต่างหาก อันนี้ล่างนะฮะชุดเต็ม เดี๋ยวมาบนชุดเต็มมั้ง เดี๋ยวมี2ตัวนะ เมื่อวานฮานอยให้1ไป เมื่อวานนะถ้าจำกันได้แล้วก็ได้ติดตามผลงาน1ไม่โม้หลังหวยออก นะเลขเดาไม่มี เลขเดาเลขฝันเลขธูปเลขขันน้ำมนต์ไม่มีนะของผมไม่มี อยากได้ก็ต้องไปหาตามช่องอื่นๆนะฮะหวยเดาไม่เอา หวยต้องมีสูตรคิดหวยฮะ ไม่ใช่ว่าพันคูณพันเหมือนสมัยเมื่อ 6-7 ปีก่อนฮะ พันคูณพัน 5,000 คูณ 5,000 พอกดย้อนหลังดูไม่มี <laughs> ให้อะไรก็ไม่รู้แต่เวลาออกบอกพันคูณพันเลย นะ เดี๋ยวนี้มาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วไอ้พวกตัวเลขที่โชว์ฮะแต่ไม่มีประวัติการให้ ไม่มีประวัติการให้มาโผล่มาอีกแล้วช่องอื่นนะไม่ใช่ช่องผม เมื่อกี้ก็ไปดูโอ้ยเอาเลขดับมาลงกัน ใครเชื่อก็ตายอ่ะ นะฮะ ใครเชื่อก็ตาย คนแบบนี้อีกหน่อยมันก็ล่วง แต่คนที่คบด้วยก็สงสัยจะคบไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> นะฮะสงสัยจะคบไม่ได้เหมือนกันนะ การส่งเลขไปออก ให้เขาออกให้มันง่าย จะส่งไปให้ใครต้องส่งให้คนดีนะ คนดีมีศีลธรรมไม่ใช่เขาเห็นก็ได้มันก็เอาไปลงกันมั่วหมดอะ รับจ็อบอย่างเดียว เมื่อวานเนี่ยวิ่งหนึ่ง ผมได้3ตัวมาด้วยนะเมื่อวานโชคดีที่สุด ได้มาหลายครั้งแล้วไอ้ หวยฮานอยเนี่ยได้3ตัวได้ ในกลุ่มรู้ฮะคุณพี่ชิดชัยนี่รู้ผมส่งมาให้ดู แล้วก็ สาวอุดร <laughs> เพื่อนกันก็ส่งมาให้ดู บอกก็ได้ยังยังเลย แทงไม่ทัน คือไม่ใช่ไม่ทัน <laughs> แทงทันแต่ไม่ได้วิ่งหวยก้าวไปออกหลักร้อย เมื่อวานเนี่ย สูตรคิดได้9กับ4 <laughs> พอพูดมานี่เลิกลักเลิกลักเวลาพูดเนี่ยรู้แล้วไม่ได้วิ่งเพราะว่าเขาไม่ชอบวิ่งหวยไม่ออก9หลักร้อย ผมก็ได้9ผมตั้งผิดอะถ้าผมตั้ง9กับ4นะ ก็ออกตรงได้ตรงอีกสัก3 บาทก็หรูหราเลย 2-3 พัน ทีนี้ไปตั้งเอา493นะฮะตั้งเอา49 491 492 493 494 495เนี่ยผมไล่ไปเลยผมเอา9กับ4ตั้ง แล้วก็ใส่ข้างหลังไป1 2 3 4 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไอ้เบิ้ลเราก็ทำ3อัน เบิ้ลหาม ก็ได้มานิดหน่อยนะฮะคือตังเราไม่ค่อยมีด้วย <laughs> ก็เลยแทงไปนิดหน่อย ได้มานิดหน่อย โอ้ ลาวพัฒนาก็ได้มานิดหน่อยได้โต๊ดอันนี้ก็ได้โต๊ดอีกเดี๋ยวนี้เข้าโต๊ดบ่อยตั้งแต่ขึ้นไปไหว้ นะฮะขึ้นไปไหว้พระธาตุ วัดป่าแดนนาบุญนี่ ที่แรกขึ้นไปก็อย่างที่เล่าให้ฟัง10 <laughs> งวดไม่โดนเลย <laughs> ไม่กระดิกเลยอะไรก็ไม่ค่อยโดน ยิงหวยไทยนี่ไม่โดนเลยพอ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปไฟก็มืดลูกชายก็เปิดไฟไม่เป็นร้อนก็ร้อนมืดก็มืดเดินไปกัน ขึ้นไปจนถึงแล้วก็ไปนั่งเหือแตกอยู่พัก นั่งสมาธิแล้วก็สวด พระคาถา ตามป้ายนะ ก็ขอให้ลูกได้ถูกหวยบ้างเหอะ10 งวดแล้วไม่เคยถูกเลย ขอให้ถูกบ้างพูดไปแบบนี้พอลงมาปั๊บ งวดที่แล้ว ได้7-8 4,000 แล้วก็มาถูกเนี่ยไม่น่าเชื่อลาวทำ ลง3ตัวอันแรกก็ถูกโต๊ดเลยนั่นมันแปลกมา2ตัวก็เข้าตรงๆเลย นี่มันเป็นแบบ มันเหลือเชื่อนะมันเหลือเชื่อแล้วก็มาถูกฮานอย3ตัวเลย อันอื่นก็ไม่แทงนะ อันอื่นก็ไม่แทงมาแทงปกติอ่ะ อันอื่นไม่ได้แทงอ่ะ แทงปกติ493ออก943โธ่ ตั้งผิดไม่งั้นก็ ถึงจะลงทุนไปน้อยแต่มันก็ได้เยอะเพราะเราเล่นตรงกับโต๊ด <laughs> นะฮะก็มีดีๆเหมือนกันเอามาฝากเหมือนกันวันนี้นะถ้าผมลง YouTube เนี่ยผมจะเอา ฮานอยมาฝากนะฮะ แต่เปลี่ยนสโลแกนละฮานอยเด็ดๆไม่เอาละ เป็นสโลแกนฮานอยโคตรเด็ด <laughs> มันเด็ดจริงๆอ่ะร้อยวันพันปีก็ไม่หลุดนะ ก็มี เปลี่ยนนี้ด้วยนะฮะเป็นกีดกากีดก็เฉพาะกีดกากาชาติแล้วก็พิเศษเด่นวิ่งลูด0กับ5เลย02 04 06 09 50 54 59 51ปกก็เขียนเป็นปกติปกนะฮะแล้วก็ V ปกติแล้ว VIP จะเขียนเป็นย่อแล้ว เขียนมากมันก็ เปลืองไอเนี่ยสีด้วยเปลืองปากกาด้วยนะ2กับ4ก็มี25 28 20 27 42 45 47และ40เม็ดเดียวพรุ่งนี้นะ <laughs> ตัวเดียวตัวเดียวเม็ดเดียวไม่ได้เราไม่มีเม็ดเดียว <laughs> เม็ดเดียวก็0มาหรือเปล่าไม่รู้ละถ้า0มา5ก็ตามมาแหละ <laughs> คือ0นี่เราผมให้1ไปก็ต้อง ไปดูถึง6ด้วยนะฮะถ้าผมให้1ไปเนี่ย1กับ6ตัวเดียวกัน เมื่อวานมาว่า6โอ้โหมา630อันแรกแล้วก็มา66กาชาติแล้วก็มา68อีก นะต้องดูตัวตรงข้ามเลยนะ พอ0มันออก เราก็ไปออกตรงข้ามมั่ง5มั่ง0มั่งแล้วก็นั่นนะถ้าจะเอาก็ต่อไปนะ นี่นะฮะ แล้วก็ถ้าจะจับ ก็จับ0กับ5ตั้ง0กับ5นะฮะแล้วก็เอาไว้หน้าหรือไว้หลังก็ได้0กับ5 นะฮะเอาไว้หน้าหรือไว้หลังก็ได้แล้วก็ใส่จับ1 ถึง 9ใส่เข้าไปมันมีโอกาสถูกโต๊ดถูกอะไรนะท่านก็ทำเอาเหอะนะฮะ มันมีโอกาสถูกผมก็ลองงวดแรกมันก็เข้าแล้ว นะ ทีนี้ก็มา อันนี้ต่อ อย่าลืมนะฮะยังทันอยู่ใครจะ บอกผมว่าท่านจะ ทำบุญแบบไหนผมจะจัดการให้ซื้อขนมไปหรือเปล่าจะซื้อขนมซื้ออะไรไปแจกนะฮะไปแจกงานบุญงานอะไรท่านใจกว้าง ท่านก็มีโชคลาภเหมือนผมนะฮะผมใจกว้างไม่ต้องกลัวนะผมใจกว้างจริงๆของที่อยู่ในแถวในที่ของผมมันไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ แต่สัตว์มีชีวิตไม่ให้นะ ไม่ให้แต่ผมปล่อยนะฮะ แต่ก่อนให้ไก่เขาไปกิน ให้เฉยๆแหละ ให้ไก่เขาไปเดี๋ยวนี้ไม่ให้นะสัตว์มีชีวิตเพราะว่า เขาเอาไปเข้าไปฆ่า ผมไม่ให้แล้ว แต่ว่าถ้าเป็น อะไรต้นไม้ ไม้ไผ่ซังหมดเนี่ยมาขุดบางทีขุดให้ด้วยนะมาขอผมขุดให้ให้ลูกชายขุดให้ นะ <laughs> ขุด ที่เป็นไอ้นั่นนะผมจะให้ท่านมาอยากได้อยากจะได้ไม้ค้ำถั่วเอาไม้ไผ่ไปค้ำถั่วผมก็จะให้ มาเอาไปเลยผมไม่ห่วงนะ คือให้นะไม่ได้ขาย ใครอยากได้ขามาเอาเลย เอาไปขายหรืออะไรไปก็ได้ผมมีกอเบลอบลา เอาไปขายได้นะใครที่ไม่มีมาหาผมผมให้นะผมไม่ขาย อันนี้ก็ <laughs> 2ตัวบน15ชุดก็คิดดูเอาด้วยกัน15หรือเปล่าไม่รู้ละ5โอ้ยเยอะเนี่ย ไม่ใช่15แล้ว5 4 8 12 15 15ชุดแต่มีตัวดับหลายตัวนะฮะ บนนะ ก็เหลือแล้วเราสัก 3-4 ชุดเนี่ย นะฮะเหลือประมาณสัก 3-4 ชุดนั่นแหละไม่เยอะนะไม่เยอะ ก็ใครที่อยู่ในกลุ่มก็ดูตัววิ่งนะดูตัววิ่งอะจับมันไม่ยากอะ จับดูตัววิ่งของผมอะ ตัววิ่งไปกงอะไรก็ใส่กับตัวนั้นเอาหมดเลย สมมุติว่าตัววิ่ง9ท่านก็ดูที่9ไปเลยเนี่ย ผมอย่างผมให้9ก็ สมมติว่า9กับ0อย่างเงี้ยท่านก็ดู9ดู0ใช่ไหม มันก็ไม่กี่ชุดหรอก ดูที่ตัววิ่งเป็นหลักนะฮะ ก็ แคปไว้แล้วกัน นะ16 เดือน 10 2568นะมีอะไรอ่ะ93 94 96นี่ติดดับอะไม่เอาอะ97 98 43 46 47 48 63 67 68ไอ้96ผมไม่เอาไงผมเอา08มาแทนนะอย่าว่ากัน ว่า08ไปแทน96 96ผมเอา08แทนอันนี้ค่าทิ้งแล้วนะ แล้วก็73 78และ38นะฮะ38 หนึ่งเขาดังกันแล้วหนึ่งผมไม่มี <laughs> บนไม่มีดึง นะฮะไม่มีดึงอันหนึ่งจะมาก็อาจจะมาหลักร้อยได้ นะฮะอาจจะมาหลักร้อยได้นู่นนะเห็นไหม หนึ่งมีนะแต่หนึ่งอยู่หลักร้อยหมดเลยนะฮะ แต่ว่าสองตัวนี้ผมไม่มีหนึ่งก็เอาไปพิจารณาดูฮะเผื่อฟลุกใครอยากจะได้เลขวิ่งก็เข้ามาพรุ่งนี้ก็ <laughs> วันนี้แหละตอนนี้ก็2 ยามกว่าแล้วเนี่ยเอ้ยตี 1กว่าแล้ว เดี๋ยวดูอีกทีตี 1เท่าไหร่ ตี 2 3 นาทีแล้วนี่นะ 02 3 นาที ก็ หวยลาวนะหวยลาวก็ลาวพัฒนาก็ เดี๋ยว มะรืนนี้ฮะมะรืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้พักผ่อนก่อนไปทอดกฐินอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้องแห่รอบ พระมหาเจดีย์ ศรีสุวรรณภูมิมันเจดีย์ใหญ่มาก ต้องแห่รอบเห็นเขาพูดกันนะเราก็ไปครั้งแรกเราก็ไม่รู้หรอกเดี๋ยวก็ต้องดูเขาประเพณีที่นู่นเขา <laughs> เรารู้แต่ประเพณีบ้านเราประเพณีนู้นผมไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จริงๆว่าเขาตักบาตรเทโบวันออกพรรษา ไอ้ที่นี่เขาออกพรรษาแล้ว1 วันทำตามสูตร ที่ คือโบราณเนี่ยคือหลังออกพรรษา1 วันพระพุทธเจ้าเสด็จลง จากดาวดึงส์ก็ เขาถึงจะตักบาตรกันวันนั้นสวรรค์เปิดนรกเปิดแล้วก็มนุษย์เปิด ให้เห็นกัน3 โลก นะฮะผมก็ทำวันนั้นเพราะว่าเป็นวันเปิดวันปิดผมไม่ทำเดี๋ยวไม่ถึงญาติผม <laughs> คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ คลิปนี้โชคดีและสวัสดีครับ